เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นที่เรียกได้ว่าร้อนแรงที่สุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้กับการประกาศออกมาอำลาสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของทางเควินเดอบรอยน์เพลย์เมเกอร์ระดับตำนานของพวกเขา ทั้งนี้ตัวของดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีนั้นมีสัญญาผูกมัดกับยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นและนั่นก็ทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือตามมามากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาในทีมเอติฮัดสเตเดียมตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ทว่าล่าสุดก็ดูเหมือนว่าตัวของทางเดอบรอยน์นั้นได้ทำการตัดสินใจเป็นที่เด็ดขาดเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะอยู่กับทีมถึงแค่จบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ก่อนจะมีการอำลาสโมสรไปในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นที่สามารถจะย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวก่อนที่มันจะเป็นตัวของเขาเองที่มีการออกมาประกาศถึงการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นผ่านหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา เมื่อคุณเห็นข้อความเหล่านี้แล้วคงจะตระหนักได้ว่ามันจะจบลงอย่างไรดังนั้นผมขอบอกอย่างตรงไปตรงมาว่านี่จะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของผมในฐานะนักเตะของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ เดอะบรอยน์โพสต์เอาไว้ในหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา ข้อความเหล่านี้ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาอย่างง่ายดายเลยแต่ในฐานะนักฟุตบอลเราต่างก็ทราบกันดีว่าวันเวลาแบบนี้จะต้องมาถึงจุดสิ้นสุดวันนั้นได้มาถึงแล้วและคุณก็สมควรจะได้ยินจากผมเป็นอันดับแรกเป็นคนแรก ฟุตบอลนำพาให้ผมได้มาพบกับพวกคุณได้พบกับเมืองนี้ไล่ตามความฝันของผมโดยที่ไม่รู้ว่าช่วงเวลานี้จะทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนแปลงไปเมืองนี้สโมสรนี้ผู้คนเหล่านี้ได้มอบทุกสิ่งให้กับผมผมไม่มีทางเลือกนอกจากจะตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปแล้วดูสิทุกอย่างที่เราคว้ามาได้ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ก็ตามแต่มันถึงเวลาที่ควรจะบอกลากันได้แล้วล่ะซูริโรมเมซันมิเคเล่และผมรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างที่สุดสำหรับความหมายที่เมืองนี้มีต่อครอบครัวของผมแมนเชสเตอร์จะจารึกบนพาสปอร์ตของลูกๆเราไปตลอดและที่สำคัญกว่านั้นก็คือจะจารึกในใจของเราตลอดไป นี่จะเป็นบ้านของเราเสมอไปเราไม่สามารถจะขอบคุณเมืองสโมสรสตาฟเพื่อนร่วมทีมเพื่อนฝูงและครอบครัวได้มากเพียงพอสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดช่วงเวลาสิบปีนี้ ทุกเรื่องราวย่อมจะมีจุดจบแต่นี่เป็นบทที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนมาสนุกไปกับช่วงเวลาสุดท้ายร่วมกันเถอะด้วยรักเป็นอย่างยิ่งเควินเดอบรอยน์ ทั้งนี้ตัวของทางเดอบรอยน์นั้นย้ายจากทางวอล์ฟบวกมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้า และผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย ทั้งพรีเมียร์ลีก หก สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย ลีกคัพ ห้า สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย โดยฝากผลงานการทำไป หนึ่งร้อยหก ประตูกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม สี่ร้อยสิบสาม นัดในการแข่งขันทุกรายการ รวมถึงการคว้าแชมป์นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ไปอีก สอง สมัยด้วย เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตที่มาถึงจุดจบระหว่างทางเควินเดอบรอยน์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆวกกลับมาดูหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเราอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์กัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเขาเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับทางเดอบรอยน์ดังกล่าวข้างต้น เมื่อเจ้าตัวเองก็เหลือสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์ของเราถึงแค่จบการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้น แต่ข้อแตกต่างระหว่างตัวของทางฟานไดค์กับทางเดอบรอยน์ก็คือดาวเตะดัชแมนของเรายังไม่ได้มีการตัดสินใจลงมาว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือไม่อย่างไรกัน และมันก็อยู่ในกระบวนการเจรจาพูดคุยระหว่างตัวของเขาเอเย่นส่วนตัวและรวมไปถึงทางผู้บริหารของสโมสรตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ล่าสุดตัวของทางฟานไดค์ก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง และเขาก็ยังคงยืนยันว่ามันจะมีข่าวออกมาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า แม้ว่าเขาจะยังไม่อาจบอกได้ว่ามันจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายกันแน่ ผมคงจะพูดอะไรไปมากกว่าแค่ว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้ามันจะมีข่าวออกมานะ ฟานไดค์กล่าว ไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบก็ตาม ผมเองก็ยังไม่รู้เรื่องนั้นเหมือนกัน สิ่งที่ผมรู้และสิ่งที่ผมพูดมาแล้วหลายต่อหลายครั้งก่อนหน้านี้ก็คือผมยังคงใจเย็นกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วหลายครั้งก่อนหน้านี้ว่าผมรักสโมสรและสโมสรเองก็รักผม ผมรักการลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูล ผมชอบการนำลูกทีมของผมลงสนามในทุกๆเกมแต่ในตอนนี้ผมเองไม่ได้ตื่นตระหนกไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ดังนั้นท้ายที่สุดแล้วเราจะได้เห็นกัน หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของตัวเวอร์กิลฟานไดค์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่จะขยับมาดูในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเจ้าตัวเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์ดังกล่าวข้างต้น หลังจากเขาก็เหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เหมือนกัน แต่ข้อแตกต่างก็คือตัวของทางเทรนต์นั้นดูเหมือนว่าน่าจะมีความชัดเจนมากกว่าคนอื่นๆอีกสองคนที่เหลือ ซึ่งก็รวมถึงในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราด้วย หลังจากมันเป็นที่คาดหมายกันอย่างกว้างขวางว่าตัวของทางเทรนต์นั้นจะอำลาสโมสรของเราไปและย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่พยายามตามเกี้ยวพาราสีเขาตลอดช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาและสถานการณ์ล่าสุดก็ถึงขั้นที่ยอดทีมจากเมืองหลวงของประเทศสเปนมีการยื่นข้อเสนอเป็นสัญญาอย่างเป็นทางการให้กับเขาพิจารณาเอาไว้แล้วอีกด้วย แม้กระนั้นล่าสุดเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ของเราก็มีการตอบโต้เกี่ยวกับกระแสข่าวลือมากมายที่แพร่สะพัดออกมาณเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์ดังกล่าว เมื่อเขาชี้ชัดเลยว่าแม้ผู้คนจะหันไปโฟกัสในเรื่องเหล่านั้นแต่สำหรับบรรดาเพื่อนร่วมทีมอย่างเขาแล้วพวกเขาไม่ได้สนใจเลยและสิ่งที่เราโฟกัสจริงๆก็คือการต้องการจะเห็นเทรนต์ที่ปัจจุบันกำลังเรียกความฟิตกลับมาจากปัญหาอาการบาดเจ็บให้กลับมาช่วยเหลือทีมของเราได้โดยเร็วที่สุดส่วนอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นนั้นก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป เรากำลังโฟกัสอยู่กับการที่จะให้เขากลับมาเรียกความฟิตคืนมาได้อย่างเต็มที่และมีสุขภาพที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะโรเบอร์สันกล่าว ครั้นเมื่อเขาสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เห็นเขากลับคืนสนามอีกครั้ง แล้วเอาไว้เมื่อถึงเวลานั้นอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะ ไม่มีใครรู้เรื่องนั้นได้หรอกผู้คนก็แค่พูดคุยกันไปแล้วมันก็มีกระแสข่าวลือออกมามากมายเหลือเกินผู้คนต่างก็พูดถึงเรื่องเหล่านั้นแต่สำหรับเราแล้วเราก็แค่ต้องการตัวเลือกแบ็คขวาเพิ่มอีกหนึ่งคนและเทรนต์เองก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญในตำแหน่งนั้นของเราด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตของบรรดาผู้เล่นภายในทีมของเราอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรากันบ้าง อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่านับตั้งแต่ที่ตัวของทางเคียซ่าย้ายจากทางม้าลายยูเวนตุสมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์แต่เส้นทางอาชีพของเขาในทีมแอนฟิลด์ของเรานั้นก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย เมื่อเจ้าตัวเจอทั้งปัญหาอาการบาดเจ็บปัญหาเรื่องสภาพความฟิตและไหนจะต้องมีการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งที่สูงลิ่วภายในทีมของเราอีกจึงทำให้เขาเพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมของเราไปรวมทั้งสิ้นเพียงแค่ สิบเอ็ด นัดเท่านั้นและในจำนวนดังกล่าวก็เป็นการลงเล่นรวมกันเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นาที นั่นจึงทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบรรดาสโมสรในศึกเวทีเกาโชเซเรียอาบ้านเกิดของตัวนักเตะเอง แต่ล่าสุดทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของบิลสำนักข่าวเชื่อถือได้จากประเทศเยอรมันก็มีการออกมายืนยันข้อเท็จจริงเลยว่าไม่ว่ามันจะมีความสนใจมากขนาดไหนแต่สำหรับจุดยืนของทางเคียซ่าเองยังคงมีความมั่นคงว่าเขาต้องการจะอยู่กับทางลิเวอร์พูลจนครบสัญญาที่ได้เซ็นเอาไว้ยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบแปด เฟเดริโก เคียซ่าซึ่งเป็นอดีตนักเตะที่ทางบาเยิร์นมิวนิกอยากจะได้ตัวมาเสริมทัพไม่ได้ต้องการจะย้ายออกจากทางลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะโฟกล่าว เขาต้องการอยู่ให้ครบจนสัญญาไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบแปด เขาได้รับความสนใจทั้งจากทางนาโปลี อินเตอร์มิลาน และลาซิโอในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ตัวของเขาเองไม่ได้สนใจเรื่องการย้ายทีมเลย เพราะเขาต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองให้เห็นที่เมอร์ซีไซด์ ความจริงก็คือปัญหาที่เขาต้องเผชิญมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็เป็นเพราะเรื่องของอาการบาดเจ็บหนักๆถึงสองครั้งที่เขาได้รับมา เขาเองต้องการแสดงให้ลิเวอร์พูลได้เห็นในฤดูกาลนี้ว่าตัวของเขาเองยังคงมีคุณค่าทั้งกับสโมสรและการแข่งขันฟุตบอลนะ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เล่นในแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันบ้าง มันนี้เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยและสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันซึ่งสะท้อนเรื่องนั้นออกมาได้ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวเลขในเชิงสถิติที่ไม่โกหกใคร หลังจากเจ้าตัวฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง ห้าสิบสี่ ลูกจากการลงสนาม สี่สิบสี่ นัดในการแข่งขันทุกรายการในฤดูกาลนี้ได้แบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป สามสิบสอง ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์ หากนับเฉพาะในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเพียงอย่างเดียวเจ้าตัวก็มีผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง สี่สิบสี่ ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ สามสิบ นัดเท่านั้นได้แบ่งเป็นการที่เขายิงประตูเอง ยี่สิบเจ็ด ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์ จากผลงานอันเอกอุดังกล่าวข้างต้นนั้นทำให้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีในฤดูกาลนี้ของทั้ง พี เอฟ เอ และ เอฟ ดับเบิลยู เอ ก็ได้รับการคาดหมายว่าคงจะหนีไม่พ้นเงื้อมือของทางดาวเตะวัย สามสิบสอง ปี ล่าสุดทางอามาดูโอนาน่าผู้เล่นของทางเอเวอร์ตันก็มีการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษและเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่านักเตะคู่แข่งที่รับมือได้ยากมากที่สุดในสายตาของเขาก็คือตัวของทางซาร่าและนี่ก็คือคนที่เรียกได้ว่าน่าเหลือเชื่ออย่างแท้จริง ต้องยอมรับว่าผมยังไม่เคยมีโอกาสได้รับมือกับเขาแบบตรงๆหรอกนะอย่างเช่นจังหวะการดวลกันตัวต่อตัวหรืออะไรแบบนั้นโอนาน่ากล่าว แต่เราเองเคยเล่นเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลมาแล้วและผมก็คิดว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในเวลานี้คือตัวหลักและเขาก็คือของจริงเลยดังนั้นใช่เลยผมจะขอเลือกซาลาห์ว่าเป็นคู่แข่งที่รับมือได้ยากมากที่สุด เขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะมีความครบเครื่องในทุกๆด้านเท่าที่คุณจะหาได้จากนักเตะคนหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วความเฉียบขาดการจบสกอร์และความมากด้วยความสามารถผมคิดว่าเขามีพร้อมทุกอย่างในตัวของเขาเพียงแค่คนเดียว ผมคิดว่าหากเขายังคงสามารถที่จะรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้เอาไว้ได้ท้ายที่สุดแล้วมันจะมีฤดูกาลที่เขาสามารถจะผงาดขึ้นมาคว้าบัลลงดอร์ได้ด้วยซ้ำไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเกมการแข่งขันควันหลงจากเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ซึ่งลงเอยด้วยชัยชนะของทีมเราไป หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูโทนของทางดิอาโกโชตา แม้กระนั้นมันก็มีกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นเล็กๆในการแข่งขันเกมนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวะที่ทางเจมส์ทาคอฟสกี้ปะกลังของทางเอเวอร์ตันมีการเสียบสกัดหนักเข้าใส่ทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเราซึ่งที่จริงแล้วมันควรจะเป็นใบแดงที่ไล่เขาออกจากสนามไปจากการเข้าบอลน่าเกลียดแบบนั้นแต่สุดท้ายผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ กลับให้เป็นแค่เพียงใบเหลืองเท่านั้น นั่นทำให้มันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนแม้กระทั่งองค์การผู้ตัดสินของประเทศอังกฤษก็ออกมายอมรับเลยว่ามันเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดและที่จริงแล้วทาคอฟสกี้ควรจะถูกใบแดง อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้หนึ่งในคนที่มีการคัดค้านในเรื่องนั้นก็คือตัวของทางเดวิดมอยส์เองแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมายอมรับแล้วว่าหากมองข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่จริงยังไงเสียลูกทีมของเขาก็สมควรจะถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไปจริงๆเราต้องยกมือขึ้นมาและน้อมรับถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนะเมื่อเราได้ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวะนี้อีกครั้งมอยส์กล่าว ผมเองก็เชื่อแล้วว่ามันสมควรจะเป็นใบแดงที่ทำให้เขาต้องถูกไล่ออกจากสนามไปนะ แต่นี่แหละมันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล ย้อนกลับไปตอนที่เหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นผมคิดจริงๆในช่วงเวลานั้นว่ามันเป็นการเข้าสกัดบอลที่สวยมาก แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าเมื่อเรามีโอกาสได้ย้อนกลับไปดูภาพช้าแบบชัดๆอีกครั้งผมก็คิดว่ามันเป็นการเข้าสกัดบอลที่ไร้ความปราณีจริงๆดังนั้นเขาเองก็สมควรจะถูกลงโทษจากการกระทำแบบนั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูมุมมองของทางเจมี่คาราเกอร์ปะกรังระดับตำนานของเรากันบ้าง เมื่อเขามีการออกมากระตุ้นทีมของเราไปแล้วหลายต่อหลายครั้งในช่วงก่อนหน้านี้ว่าสโมสรจำเป็นต้องหันมาให้ความสำคัญกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้หากเราหวังจะต่อยอดความสำเร็จไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ล่าสุดเขาเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Daily Telegraph สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษอีกครั้งหนึ่งและเจ้าตัวก็มีการชี้ชัดฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาเลยว่าเราอาจจะต้องมีการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาอย่างน้อยถึงหกคนกันเลยทีเดียวเมื่อประเมินจากสถานการณ์ภาพรวมที่เกิดขึ้นภายในทีมของเราทั้งหมด เมื่อคุณมีทีมที่สามารถจะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ลีกได้ บางทีคุณอาจจะจำเป็นต้องซื้อนักเตะใหม่เข้ามา และจะต้องเป็นแข้งระดับบิ๊กเนมอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คน เพื่อให้ทีมมีพลวัตนะ คาลาเกอร์กล่าว ด้วยความสัตย์จริงเลย เมื่อคุณมองดูทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตแล้ว ผมกลับรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะต้องการนักเตะมากถึง หก คนเลยด้วยซ้ำไปก่อนช่วงซัมเมอร์หน้า นั่นคือข้อความที่เราควรจะสื่อออกไป เพราะเรายอมรับว่าบางครั้งทีมก็โชว์ฟอร์มได้อย่างต่ำกว่ามาตรฐาน มันเป็นการสะท้อนออกมาให้เห็นว่าที่จริงแล้วเราอาจจะต้องการยกเครื่องครั้งใหญ่ก็ได้นะ มันมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อนักเตะใหม่เข้ามา ไม่ว่าสุดท้ายแล้วสตาร์ดังทั้งสามรายของเราที่กำลังจะหมดสัญญานั้น พวกเขาจะอยู่ต่อไปหรือไม่ก็ตามที ลิเวอร์พูลต้องการแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งกับทางแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ซึ่งอยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพและอาจจะไม่ได้ลงสนามในทุกๆเกม พวกเขายังต้องการปะกหลังตัวกลางเพื่อทำให้มั่นใจว่ามันจะไม่เกิดวิกฤตหากทางเวอร์กิลฟานไดค์และอิบราฮิมาโคนาเต้ลงสนามไม่ได้ พวกเขายังต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางที่จะเข้ามาแบ่งเบาภาระของทางไรอันกราเวนแบร์และอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ในการแข่งขันฤดูกาลหน้าหากใครสักคนไม่สามารถจะลงเล่นได้ พวกเขายังคงต้องการมิดฟิลด์ตัวรุกที่จะสามารถทำประตูและสร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่าทางโดมินิกโซบอสไลและท้ายที่สุดพวกเขาก็ต้องการปีกซ้ายกับกองหน้าตัวกลางอีกด้วย ซึ่งสามารถจะช่วยทีมคว้าชัยชนะได้แบบที่ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำ ไหนๆก็ฟังการกระตุ้นให้ทางสโมสรของเรามีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ออกมาแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย หลังจากก่อนหน้านี้มันมีรายงานข่าวออกมาอย่างหนักว่าทางปืนใหญ่อาร์เซนอลสโมสรคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเรากำลังดำเนินการอย่างจริงจังในการไล่ล่าตัวทางนิโก้วิลเลียมส์สตาร์ดังจากค่ายแอตเลติกบิลเบาอยู่แต่ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเมื่อทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเจ้าของฉายาเทพเดวิดซึ่งปัจจุบันกำลังทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่านอกจากทางอาร์เซนอลแล้วแม้กระทั่งทางลิเวอร์พูลของเราเองก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาที่จะกระโดดร่วมวงในการแย่งชิงลายเซ็นของทางวิลเลียมส์ไปครอบครองในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน การไล่ล่าตัวทางนิโก้วิลเลียมส์ของทางอาร์เซนอลนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะออนสตีนกล่าว แล้วมันดูเหมือนว่ามันก็มีโอกาสที่พวกเขาจะพยายามอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะทำมันอยู่แค่เพียงทีมเดียวหรอกนะ มันยังมีสโมสรไม่ว่าจะเป็นทางบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิก เชลซี และรวมถึงทางลิเวอร์พูล พวกเขาต่างก็เป็นอีกหลายสโมสรที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา และมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาเหล่านี้ก็จะเดินเกมในการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้คู่ขนานกันไปด้วย ทั้งนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของทางวิลเลียมส์นั้นมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาที่ ห้าสิบแปด ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ